ก้อง ห้วยไร่ปิดรับบริจาคสร้างโรงเรียนบ้านโนนสาวเอ พร้อมแจ้งยอดเงินที่ได้ จากเหตุการณ์ไฟไหม้อาคารไม้โรงเรียนบ้านโนนสาวเอ ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นอาคารเรียนไม้สองชั้น เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา สร้างความเสียหายอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ด้วยความที่ตัวอาคารนั้นเป็นไม้ทั้งสองชั้น ทำให้ไฟลุกวอดในเวลาเพียงไม่นาน ต่อมาทางด้านนักร้องหนุ่มเสียงดีก้อง ห้วยไร่ ก็ได้เปิดรับเงินบริจาคจากแฟนๆ เพื่อหาเงินสร้างอาคารเรียนให้ใหม่ ซึ่งตลอดหลายวันที่ผ่านมา ก็มีแฟนๆ และเพื่อนพี่น้องในวงการร่วมบริจาคเงินให้อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดก้องได้ปิดรับบริจาคเงินแล้ว โดยโพสต์ภาพที่มีข้อความว่า ปิดรับบริจาคขอบคุณทุกท่านที่เมตตาเด็กๆ ได้มีอาคารเรียนอีกครั้ง พร้อมเขียนแคปชั่นที่ระบุยอดบริจาคว่า ยอด 2,500,000 บาท โรงเรียนบ้านโนนสาวเอ จบภารกิจ งานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกับก้องเป็นจำนวนมากเลย คอมเมนต์กันรัวๆเลยว่าอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะพี่ก้อง ขอบคุณพี่ก้องมากๆเลยนะจ๊ะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุบุญด้วยค่ะ เราคือหนึ่งในนั้นค่ะ เป็นนักร้องที่นอกจากจะเสียงร้องไพเราะแล้ว ยังหล่อและใจบุญมากๆอีกด้วยค่ะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอบคุณก้องหา_30